สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ยามแลงหลังเลิกงานเฮ็ดกับข้าวหน้าบ้านคือเก่าแต่เปลี่ยนมุมครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนู
บรรยากาศ
พุ้นนึ่งข้าวอยู่พุ้น ลวกใบตอง
พี่น้องเห็นบ่หม้อหนึ่ง
ร่นใบตองอยู่พี่น้อง มา มื้อนี้ได้อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง สิหมกปลาซิว ไปตลาดได้ปลาซิวครับนี่ครับ ได้ปลาซิวมานี่ครับ เลยสิหมกใส่ใบแมงลักกับต้นหอม นี่แต่
ผักอีตู่
ผักอีตู่ แต่หนุ่มบุรีรัมย์นี่ตำเครื่องใส่พวกข่า ใบมะกรูดนี่ครับ ตะไคร้ครับพี่น้อง นี่เอาลงไป เอาลงไป
หมกทรงเครื่อง
นี่แล้วก็มีนี่ หนุ่มบุรีรัมย์ใส่มะขามเปียกนำเด้อนี่ มีกระเทียมหัวหอมใส่ลงไปครับ จะตำบ่แหลกดอก บักพริกใส่จักหน้อยนี่ เอาไว้ถ้าเอาเป็นหมกมัน มาพี่น้อง
เอาไว้เป็นลูกโดดติ
เสียงดังแน่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มันถึงมุม
โทษ เราไปชมตอนตำแล้วก็ได้พี่น้องเนาะ นี่ละเมนูเคียงๆ ของหนุ่มบุรีรัมย์ นี่พี่น้อง ตำแล้วแล้ว มา ก็อาจสิใส่อันนี้ก่อนนี่ครับ ปลาซิวลงไปนี่ครับ ใส่ปลาซิวลงไปนี่ครับ ปลาซิว ใส่ปลาซิวลงไปครับ พี่น้อง เสียดาย แล้วก็สิใส่ลูกโดดนี่ครับ แล้วก็สิใส่ต้นหอมนี่ครับ ต้นหอมเนี่ยพี่น้อง สิใส่
เบิ่งกันชัดๆ เลย
ใส่ใบแมงลักครับพี่น้อง
เห็นฮอดตัวปลาพุ่นล่ะ
เนี่ย ใส่ใบแมงลักครับ แล้วก็สิมีใส่รสดีจักหน่อย หนุ่มบุรีรัมย์ใส่รสดี แต่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบ่ใส่ดอกพี่น้อง แต่เฮาเป็นวัยรุ่นสมัยใหม่ก็เฮ็ด
เฮาก็สิใส่ให้มันนัว
เออ ชูรสหน่อยหนึ่ง ขาดบ่ได้ก็คือเกลือหน่อยหนึ่งครับ เอาใส่น้ำปลาอยู่ นี่ขาดบ่ได้ น้ำปลาร้า นี่ครับ
อย่างละหน่อย
แต่สิเน้นอยู่น้ำปลาร้า
ดู
พอครับพี่น้อง แล้วก็มีน้ำปลาหน่อยหนึ่ง พอ แล้วเฮาก็นี่ ที่เฮาตำลงไป เฮ็ดให้มีรสชาติเนี่ยพี่น้อง นี่ นี่ครับ วิธีอาหารอีสานเฮ็ดง่ายๆพี่น้องนี่ละหนุ่มบุรีรัมย์ก็สิมีเวลาเลิกงานก็มาเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปติดตามผู้ใด FC เก่า FC ใหม่ครับเอาถาดเอาไป เอาถึงได้ห่อเอาหีบมาให้นะหีบสิห่อใส่หีบเลย นี่ครับพี่น้องเฮากับคนเนาะ ใส่ลูกโดดไปแล้วหมกเป็นหมกเดียวครับพี่น้องเฮ็ดหมกเดียวเลย ง่ายๆเลย นี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เนี่ยครับ นี่ก็มีเมนูอันนี้แหละครับ พี่น้อง กับ ที่ทอดหมูบ่ กับต้มไข่ พี่น้อง นี่
จากที่คุณแล้วเนาะค่ะพี่น้องปรุงแล้วกันเนี่ย ห่อเลย
เฮ็ดหมกเดียวเลยพี่น้อง ถ้าหมกหมอมันแหยะพี่น้อง นี่เฮาต้องเฮ็ดหมกจังซี่มันค่อยสิบ่แหยะ
ห่อใส่ไม้หีบเลยเด้อพี่น้อง เคาะหม้อ
นี่ห่อใส่หีบเลยพี่น้อง เนี่ย นี่ครับพี่น้อง ห่อแบบโบราณห่อเลย พลิกบับ
พริกบับเอานี่บับลงโอ้
บับ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย
นี่มือเจ้าของพร้อม
นี่ครับพี่น้องง่าย เฮ็ดนะ นี่ครับ เสร็จสมบูรณ์พี่น้องนี่ครับเราไปชมตอนย่างเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับพี่น้องหลังจาก หมกแล้วนึ่งข้าวแล้วครับพี่น้องนี่ได้เอาใส่ไฟแล้วครับพี่น้องเบิ่งหลายๆมุมเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยหมกปลาซิวของเฮาครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเนี่ยเอาใส่เตาแล้ว นี่เบิ่งเตา เนี่ยเตาครับที่เฮาย่าง อ้าวพริกก้อนพริกเร็วๆนี่เบิ่งบรรยากาศโอ้คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศต้องสิคิดฮอดบ้าน ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองหน้ามาเด้อพี่น้องเด้อมากินหมกปลาซิวนำกันครับเดี๋ยวไปชมตอนมันเอาใส่ พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องครับ มาครับพี่น้องนี่ครับ หลังจากเข้าย่างไปสุกแล้ว เอ้ย เป็นจังไดพี่น้อง เดี๋ยวใส่จานนี่บัดนี้ สุกบ่เฮ้ยข้างในมันคือเป็นจังซี่ ห้องนี่แหละพี่น้อง คนอ่ะคนหุยๆเลยพี่น้องโอ้คือหอมคักเลยวะ โอ้โห ถ่ายรูปหน่อยเฮ้ย พี่น้อง หมกอีสานบ้านเฮา แซ่บๆ มา โอ้ย ว่าสาวนครพนมว่าคือใส่ใบตองหลายอันแท้ นี่แหละ เพื่อข้างในมันบ่ไหม้ เฮาก็สิได้เอามายกใส่มาจั่งซี้ นี่ โอ้ ยกมาเลย
บ่วงก็บ่เอามา ซ้อน เอาหมากแตงอะ ควักเข้าไป
โอ้ เป็นตาแซ่บเลย มุมหนึ่งสิเป็นหมากแตงเนาะ มาแซ่บๆ นำกัน <coughs> ไป
เนาะ
พี่น้อง ไปชมตอนกินเลยพี่น้อง ไป สวัสดีครับ มาพี่น้อง มาฮอดตอนกินแล้วครับพี่น้อง มาครับ มา มา นี่ครับ ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆ คือเก่า ซึม สุกแล้ว นี่ครับ หมกปลาซิวเฮา มาครับ มา แซ่บๆ นำกัน
มาแม่ลงมา
มาแม่ เนี่ย มีบักแตงพร้อมพี่น้อง กับบักเขือคืน ต้มไข่ ทอดหมูครับพี่น้อง ชิมอันนี้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน โอ้ มันบ่แหน่เด้ ใส่กับพริกหน่อย พี่น้อง แซ่บๆ ได้กลางมือ ครับ แซ่บบ่เฮ้ย
มา มา แม่ แซ่บอีหลี
นัวเลยเนาะ มาเฮ้ยเนาะ
บ่ขมบ่
ขมตรงไหน ล้างออกตามน้ำบ่
น้อยๆ น้อยๆ พอ
เป็นไงกระกวงหม้อเขา
ครับ นัวครับพี่น้อง ข้าวเฮาหมกใส่หม้อพี่น้อง มัน
แหงะ
มันสิแหงะ แซ่บ
เอาอยู่ แซ่บบ่ คือหมกฮวก
โอ้ ใส่บักพริกหน่วยไปนำเลยพี่น้องนี่ แซ่บๆ คำยังไง
แซ่บบ่ แต่ก็บักพริกยังแซ่บเลยเนี่ย
มันบ่โฟกัส
อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องแซ่บ
มันก็เลยอีหยัง ต้น 8,000 บาท
หนุ่มเก็บดอกเบี้ย
เก็บดอกเบี้ย
โอ้แซ่บ นัว ก็ดีเลยแบบ แน่นอนเลย นี่พี่น้อง แซ่บๆหมก ปลาซิว
อืม มันอายุ22 ปี ประทัดยักษ์
กิน
ประทัดยักษ์ระเบิดเสียชีวิต น้าจะไปตัว
อันนี้เอาเนาะ
มันเกี่ยวไปเหตุทางอื่นเนาะมันร้องเหตุเบิ่ง
ทอดหมูเงียบเลยพี่น้อง อันนี้มันแซ่บอีหลี นัวเลย นัวเลยพี่น้อง แจ่วที่แรกหนุ่มบุรีรัมย์นึกว่าแต่มันสิบ่นัว แซ่บปานนี้พี่น้อง มาเดี๋ยวเอาแจ่วมาจ้ำจั่งซี้นี่ แล้วมาคุยนี่พี่น้อง
เฮ็ดเนี่ยลงคืนมาหลวงเลย
แซ่บ พี่น้อง
มันน่าเป็นมาเรียนเบิดเหมือนเลยพอได้นอนเลย
ครับ แจ่วพริกผงบ่ได้ใส่เลยมื้อนี้ มันแซ่บแล้ว ที่แรกย้านมันจืดพี่น้องเวลาเฮาหมก อันนี้ใส่ใบตองหนา
อันนี้ต้มอันนี้นะ นี่อ่ะ
แซ่บอีหลี ใส่พริกหน่วยเป็นหน่วยไปโลดพี่น้อง
ตอนมะขามเลย
ใส่บักขามน้ำมันสินัวมันสิเป็นส้มอำลำพี่น้อง อย่าใส่หลาย สูตรหนุ่มบุรีรัมย์ เดี๋ยวสิพาไปกินอันนั้นพี่น้องอยู่นครพนม กินหยังเฮ้ย
เลือดแปลง
เลือดแปลงพี่น้อง
เดินทางไปอีกแล้ว
บ่ไปหาอันช่องอัน อิหยังก่อเฮ้ย แต่สิให้สาวอันพี่สาวเนาะของสาวนครพนมเฮ็ดให้กินเพิ่นว่าเฮ็ดแซ่บหลายเพิ่นบ่กินเนื้อดิบคือสิฮู้ว่าเฮ็ดแซ่บอยากลองเบิ่งคือกันน่ะ
แต่มันเอ็ดแต่ละเทื่อมันก็กินเบิดเนาะเอ็ดเป็นพะโตกมันก็หมดเนาะ
อิหยัง
เลือดแปลงนะ
เลือดแปลงก็คืออิหยัง
วุ้น
เอาเครื่องในหมูเอาแต่มาซอย
เนื้อหมูสุกหมดซุอย่างเลือดดิบ
ใส่เลือดน่ะแหม
อ๋อเขาเอิ้นอันนั้นเขาอยู่บ้านเราเขาเอิ้นอันนั้น
มันก็สิแข็ง คนละอย่าง อัน
อยู่บ้านเราก็สุกเบิดละเทเลือดใส่น่ะ
เลือด อันนี้ต้องเลือดเป็นน้ำร้อน
บ้านจะเอิ้นซกเล็กว่ะ
อืม
อันนี้มันแข็งคือวุ้น เขาเรียกกันต่างหาก มันตักกินมันเป็นวุ้นเลือดเป็นวุ้น
อันนี้ปลาไว้มันก็เคียนคำ เลือดเขาคั้นก่อนเขาจะเอามาเทคั้นกับใบ
คั่นกับใบกับอีอันหัวตะไคร้น่ะ
อืม
คั่นจนว่าเป็นฟอง เขาเอามาเทเลือดลง เขาบ่ได้เอิ้นซกเล็กดอกเขาเอิ้น อิหยังน้อซุมพวกลุงโกเอิ้นอยู่นั่น เขาเฮ็ดแบบนี้ละลาบเป็ดหมู่นี่คือกัน
คนละอย่างนะ อันนั้นก็เดี๋ยวเทในถาดให้มันเป็นวุ้นเลยเดี๋ยวมันสิแข็ง
แต่ว่าเลือดก็ไปถือน้ำร้อนคือกัน
เลือดดิบนะนี่ม่วงกินแล้ว แดงเบิดละเขา ไปบ่ให้จกนำแล้วแต่เช้า ย้านเลือด
แล้วให้ พี่สาว ของสาวนครพนมเฮ็ดให้กิน
ปลาปลา
ป้าพี่น้อง แซ่บๆ เฮ็ดใส่ถาดใหญ่ๆ
มันได้แซ่บ เห็นแต่
อันหู้แต่ว่าบ่เคยกิน
บ่เห็นมันเอ็ดปานอีพ่อกินแหม พากันซดเด้สองคน
ตาทูนเพิ่นมัก
บ่พอฮอดกินกัน
บ่
อืม
เมนูนี้มาจากประเทศลาว นี่เลือดแปลง
เขาเอาเลือดมาแปลง
อยู่บ้านก็เจ้าขายกล่องละ50 บาทน้อยๆเดี๋ยวนึง บีบมะนาวใส่เจ็ดสามคำเบิดเลย
แซ่บพี่น้อง ฮะ คำเท่าไหร่พี่น้องโอ้
อันสุดท้ายอีกอ่ะ
ไปแล้วครับเบิดแล้ว หมดเลยพี่น้องหมกปลาซิว ครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์นำเด้อครับพี่น้อง กับคลิปหมกปลาซิวแซ่บๆ นำกันครับ